การประปาส่วนภูมิภาคสาขาภูเขียว เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยไม่หยุดพักกลางวัน สถานที่ให้บริการเข้าถึงได้อย่างสะดวกด้วยรถสาธารณะและรถส่วนบุคคล มีป้ายบอกทางและจุดให้บริการอย่างชัดเจน จุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดบริการ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่และลูกค้า มีการกำหนดผู้รับผิดชอบและช่องทางการติดต่อให้เห็นเด่นชัด พื้นที่ใช้งานมีความสะดวกง่ายต่อการเอื้อมจับ จุดสำคัญหรือจุดอันตรายได้รับการออกแบบให้มองเห็นชัดเจนตามหลักสากล มีแสงสว่างเพียงพอ ตอบสนองทุกสิ่งอำนวยความสะดวกจากผลสำรวจความต้องการของลูกค้า ห้องสุขาสะอาดถูกสุขอนามัย พร้อมให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรมด้วยระบบคิว มีจุดแรกรับ มีจุดประเมินความพึงพอใจ มีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่ แยกจุดสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่เหมาะสม และมีพื้นที่สีเขียว ร่มรื่น สวยงามตามธรรมชาติ กปภ.สาขาภูเขียว ได้จัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รับบริการ และออกแบบอาคารสถานที่ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ เรามีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ตามแนวคิด Zero Waste และมีกิจกรรมการมีส่วนร่วมเพื่อจัดการขยะอย่างยั่งยืน นอกจากนี้เรายังมีการลดใช้พลังงานภายในสำนักงาน พร้อมติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยให้แสงสว่างอย่างต่อเนื่อง และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อีกด้วย เพื่อให้การออกแบบการให้บริการได้อย่างตรงจุด เราได้มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ด้วยชุดคำถามที่ครอบคลุมทุกประเด็นสำคัญ พร้อมวิเคราะห์ผลสำรวจเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม เพื่อเป็นการปรับปรุงการให้บริการ เรามีการติดตามปัญหาอุปสรรคมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและเป็นประโยชน์ต่อผู้รับบริการ ด้านกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน กปภ.สาขาภูเขียว มีช่องทางการรับเรื่อง ขั้นตอน กระบวนการ และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน รวมถึงระบบการติดตามความคืบหน้าด้วย พี ดับเบิลยู เอ Smart หนึ่งหกหกสอง พร้อมติดตามผลความพึงพอใจการให้บริการด้วยระบบ feedback และทุกข้อร้องเรียนสามารถแก้ไขจนยุติได้ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ พร้อมจัดทำองค์ความรู้หลังจากการจัดการปัญหาข้อร้องเรียนแล้วเสร็จ กปภ.สาขาภูเขียว มีการติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการอย่างชัดเจน และมีการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที นอกจากนี้เรายังได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงานและการปรับปรุงงาน รวมถึงการร่วมกันทบทวนระบบงานเพื่อออกแบบงานใหม่ ตลอดจนการสร้างนวัตกรรมการให้บริการอย่างเป็นรูปธรรม และเพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า เราได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายนอก พร้อมเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อประโยชน์ในการให้บริการและลดความซ้ำซ้อน สำหรับในกรณีที่เกิดภาวะวิกฤตหรือเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ เราได้มีการทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงาน พร้อมสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน และสื่อสารไปยังผู้รับบริการ และกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ กปภ.สาขาภูเขียวยังได้มีการวิเคราะห์ความต้องการด้านกำลังคนอย่างเหมาะสม เพื่อให้มีอัตรากำลังที่เพียงพอ และให้บริการได้อย่างไม่หยุดชะงัก และเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพ และทักษะของบุคลากร เรายังได้จัดส่งเจ้าหน้าที่เข้ารับการฝึกอบรม สัมมนาระดมสมอง และลงพื้นที่ศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง สู่ความพึงพอใจของผู้รับบริการอย่างสูงสุด อีกทั้งบุคลากรของหน่วยงานยังมีทักษะการให้บริการที่ดี และริเริ่มพัฒนาการให้บริการนำมาซึ่งความประทับใจของผู้รับบริการอีกด้วย ด้านเทคโนโลยี กปภ.สาขาภูเขียว มีระบบการจัดเก็บข้อมูล และระบบวิเคราะห์ข้อมูลที่มีความครอบคลุม ถูกต้อง และทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการใช้งาน พร้อมมุ่งมั่นพัฒนาระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการนำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีมาพัฒนาให้เกิดผลในการปรับปรุงบริการสาธารณะ สามารถตอบสนองปัญหาความต้องการได้อย่างมีคุณภาพ การสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ กปภ.สาขาภูเขียว ได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลด้วยตนเอง ได้แก่ การสำรวจความพึงพอใจหน้าเคาน์เตอร์ การสำรวจข้อมูลป้อนกลับจากลูกค้าหรือ feedback และการจัดเก็บข้อมูลจากหน่วยงานภายนอก ได้แก่ สถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยคำนวณหากลุ่มตัวอย่างตามหลักสถิติสากล ตามสูตรของทาโร่ ยามาเน่ ซึ่งมีความครอบคลุมและเพียงพอของกลุ่มตัวอย่าง โดยมีผลคะแนนความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับสูงสุด ด้านช่องทางการให้บริการ กปภ.สาขาภูเขียว มีช่องทางการให้บริการมากกว่า สาม ช่องทาง เช่น เคาน์เตอร์ให้บริการภายในสำนักงาน แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ การชำระค่าบริการผ่านบัญชีธนาคาร หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิส เป็นต้น พร้อมเข้าถึงผู้รับบริการด้วยบริการเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง สำหรับช่องทางการให้บริการผ่านระบบออนไลน์ มีผู้ใช้บริการเกินกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนลูกค้าทั้งหมด เพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการ เรายังได้พัฒนาการให้บริการทุกด้านอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง มุ่งเน้นผู้รับบริการเป็นสำคัญ โดยมีความโดดเด่นดังนี้ ผ่านการรับรองคุณภาพน้ำประปาตามโครงการน้ำประปาดื่มได้ ผ่านการประเมินการรับรองคุณภาพมาตรฐานน้ำประปา Water is Life ส่งเสริมบุคลากรให้คิดค้นนวัตกรรมการบริการ ปรับปรุงและพัฒนาจุดให้บริการลูกค้าอย่างต่อเนื่อง และร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภายนอกและชุมชน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอย่างสม่ำเสมอ และนี่คือการประปาส่วนภูมิภาคสาขาภูเขียว มุ่งให้บริการด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย สร้างความพึงพอใจ และความประทับใจจากผู้รับบริการได้อย่างสูงสุด